ครับสวัสดีครับวันนี้เรามามอบสิ่งของนะครับที่เป็นสิ่งของที่เราคัดเลือกแล้วจากการที่เราจะ ขนย้ายบ้านเนาะย้ายบ้านช่วงนี้แล้วก็จะมีเสื้อผ้า เครื่องเรียนต่างๆนะครับมามอบให้ทางประธานชุมชนนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับถ้ามีสิ่งของเหมือนพวกเราเนี่ยครับแทนที่จะไปชั่งกิโลขายซึ่งอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากมายนะครับแต่เรามามอบแบบนี้ก็เข้ามาโดยตรงที่ชุมชนเทพรักษ์ได้เลยนะครับ
ให้กับประธานชุมชน
เป็นประธานชุมชนเทพรักษ์4นะครับครับ ทางประธานชุมชนก็จะประกาศ
ค่ะ เสียงตามสาย
ให้คนที่ ต้องการนะครับมารับเอาไปนะครับ
ฟังเนาะ
อ๋อจะแล้วจะใช้เสียงตามสายประกาศให้เขามาดูกันเลยถ้าใครมีความต้องการ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็จะมีพวกหนังสือหรือถ้าไม่ได้ใช้ก็อาจจะเอาไป แบบว่าไปชั่งขายแล้วเอารายได้เข้าครอบครัวก็ได้ค่ะค่ะ ใช้หมดเลยที่เป็นถุง
อ๋อจ้ะ
ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปนะครับ
อ๋อได้
ค่ะ เคยมาบริจาคแล้วครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่เจอพี่เจอพี่ผู้หญิงค่ะ
จ้ะ อ๋อ
มีปนบ้าง ยังไม่หมดเดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวหนูเอามาสมทบอีก
จ้ะ
ค่ะ
ตัว
วันนี้นะคะในนาม ช่อง YouTube Happy Mom 2365 กับ YouTube ลุงพันธ์ทองใจดีค่ะนำของที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่ายังใช้ได้นะคะ มามอบให้กับพี่ ประธานชุมชนเนาะ
ประธานชุมชนนวลจันทร์แซ่โซ
ค่ะ ค่ะพี่
นวลจันทร์แซ่โซ
นวลจันทร์แซ่โซ
เป็นทั้งประธานโครงการและชุมชน
ประธานชุมชน
และ ประธานชุมชนกุ้งเคยมาบริจาคที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นไม่เจอพี่
จ้ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยังเก็บของไม่หมดอาจจะต้องมีมาพบพี่อีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ใครที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ก็นี่แหละค่ะยินดีมากอาจจะ
จ้ะ
อันไหนใช้ไม่ได้ก็ขายเป็นกิโลไปเลยเลยครับ
วางไม่ระเบียบ ใช่ค่ะก็เป็นรายได้เป็นกองกลางอะไรกันไปค่ะเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆ
ก็ขอบคุณมากจ้ะ จ้ะจ้ะขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่นวลจันทร์ในชุมชนเราจริงๆเนี่ยขาดแคลนเรื่องอะไรบ้างคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ เราเป็นยูทูบเบอร์ทั้งสองคนค่ะเพื่อจะได้ช่วยกัน
มันก็ หลายๆอย่างเนาะมันเป็นชุมทางรถไฟ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเสื้อผ้า ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาเอามาให้แต่ก็ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าให้เขาขาดแคลนเขาลำบากจริงเขาคงจะลำบากเรื่องที่อยู่อาศัย
อื
อืม
มค่ะ
เรื่องบ้านเรื่องอะไรของเขาตรงนี้เพราะมันเป็นชุมชนที่
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะทำอะไรก็ลำบากเพราะมันเป็นที่ทางรถไฟ
ค่ะ ค่ะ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 
อืม
ค่อนข้างลำบาก
อืมอันนี้เราก็ ประชาสัมพันธ์เนาะเท่าที่เราในศักยภาพเราทำได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็จะให้พวกอย่างเงี้ย
อืม
หนังสือเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเขาก็หลายๆคนที่พูดกับประธานเขาก็ฝากความหวังไว้กับ รัฐบาลชุดใหม่
ค่ะ
ผมกำลังจะพูดอยู่ <laughs> กำลังว่าจะพูดอยู่เมื่อกี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่รอดูเนาะ
ฝากไว้ความหวังเนาะ
รอดูว่า
รอดูอยู่
นโยบาย
นายกคนใหม่นี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรายังไง
เผื่อเศรษฐกิจดีขึ้น
ใช่ใช่เพราะผม
ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของคนว่างงานล่ะคะอย่าง มีแบบว่างงานอย่างหนูเนี่ยเป็นทำบริษัททำความสะอาด
อื
บางทีขาดแคลนแรงงานนะคะแล้วมีคนแบบว่าอยากทำงานไหมอะไรไหมแบบบางทีถ้าขาดคนเนี่ยหนูประสานกับทางพี่ได้เลยไหม
ม ก็ประสานได้แต่ส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
คน ผู้สูงอายุอยู่ คนที่พอทำงานได้อะไรได้เขาก็คนข้างนอกเขาก็ใจดี
อ๋อ อืมอืม
เขาก็มาประสานเรื่อยๆเขาก็มีงานทำ
อ๋อก็แสดงว่า
อืม
หนุ่มสาววัยแรงงานเนี่ยก็คือก็มีงานทำอยู่แล้วอ๋อค่ะ
มีบางส่วนเท่านั้นที่
ค่ะค่ะ
ไปหาเก็บของเก่า
อ๋อค่ะค่ะ
เพื่อช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆของเขา
อืมเพราะว่าของกุ้งบางทีขาดของกุ้งอย่างบางทีรับเหมาเป็นงานเป็นจ็อบจ็อบเป็นจ็อบจ็อบอย่างถ้าสมมุติว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกุ้งก็ให้ครั้งละ500เลยนะคะแต่ว่าต้องทำให้เสร็จให้เนี้ยบตามที่เราบอกแต่งานมันไม่ได้ใช้
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
skill มากแต่เราจะฝึกให้
อ๋อ
จะอบรมให้ว่าต้องทำอะไรยังไงอาจจะได้รบกวนขอเบอร์พี่นวลจันทร์ไว้ว่าถ้าบางครั้งกุ้งขาดแรงงาน
จ้ะ
มีงานสวนกับงานแม่บ้าน ซึ่งในทุกครั้งที่ทำเนี่ยกุ้งจะเป็นคนฝึกอบรมให้
อ๋อ
ค่ะจะเป็นอย่างนั้น
จ้ะจ้ะอย่างนั้นก็ได้แล้วเราจะประชาสัมพันธ์ให้อะไรให้เพราะบางช่วงเราอาจจะไม่รู้กับเขาเนาะว่าเขาตกงานหรือเปล่าเขาจะได้งานหรือเปล่า
ค่ะ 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 ใช่ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละเพราะของกุ้งจะมีเรื่อย
แต่ บางส่วนที่เราจะไม่เอาเข้ามาก็ส่วนที่เป็นคน กินเหล้า
ๆอ๋อใช่ใช่นี่ไม่ได้
อย่างพวกนี้เราจะไม่เอาเข้า
ขอบคุณพี่นวลจันทร์มากเลยค่ะค่ะ